คลิปนี้นะครับจะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมีนของเดือนเมษายนพุทธศักราช 2564 นะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยมีดวงดาวย้ายราศีค่อนข้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารนะครับในเดือนเมษายนย้าย 4 ดวงนะครับแต่ว่าดาวพระพุธย้าย 2 รอบนะครับกลับกลายเป็นย้าย 5 ครั้งแต่ 4 ดวงดาวนั่นเองนะครับส่งผลกับราศีมีนอย่างแน่นอนหลายเรื่องด้วยซ้ำไปมีทั้งดีและร้ายนะครับสรุปสั้นๆง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับในเรื่องของความรักถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีนะครับพูดจาคุยกันรู้เรื่องคนรักก็เริ่มยอมคุณมากขึ้นจากเดิมที่เอาแต่ใจตัวเองในขณะเดียวกันตัวคุณเองจากเดิมที่เคยเอาแต่ใจบ้างก็เริ่มยอมคนรักบ้างต่างคนต่างปรับเปลี่ยนในสิ่งที่แต่ละคนไม่ชอบเริ่มจูนปรับติดเข้าหากันนะครับถือว่ามีการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือเรื่องของความรักแต่เรื่องของการงานนั้นแนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยอย่าได้ทำงานใดก็ตามออกหน้าออกตาแนะนำให้เป็น งานที่อยู่เบื้องหลังนะครับหรือว่าเป็นคนคอยให้คำแนะนำหรือที่ปรึกษาหรือเป็นโคชชิ่งที่คอยหนุนคนอื่นช่วงนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่เหมาะสมกับดวงชะตาของชาวราศีมีนเพราะดาวประจำตัวตอนนี้อยู่ในมุมวินาศนะครับก็อาจจะต้องทำการปรับเปลี่ยนลักษณะงานเอาไว้บ้างนั่นเองนะครับเป็นการแก้ดวงนั่นเอง ต่อมานะครับอันนี้ต้องระวังก็คืออีกจุดหนึ่งคือเขาบอกมีเกณฑ์จะได้มรดกหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคือดาวพฤหัสเป็นวินาศประกอบกับดาวอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนอริมาอยู่ที่เรือนการเงินแปลว่ามีโอกาสเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีปัญหาล้มหมอนนอนเสื่อแล้วก็มีมรดกตกทอดมาถึงคุณนั่นเองอันนี้คือประการที่1หรือประการที่2ก็แปลว่าตัวท่านเองอาจจะทำประกันไว้เขาเรียกทุกขลาภแปลว่ามีประกันจ่ายให้อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะครับขอให้ระมัดระวังแล้วก็ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ให้ดีๆนะครับอันนี้ย้ำเตือนไว้เลยต่อมานะครับ ดาวอังคารเนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินก็ได้โคจรโยกย้ายราศีนะครับแก่ดวงชะตาเข้าไปสู่ราศีมิถุนอันนี้ก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้นแต่ว่าดาวเรื่องของอริยังมาพัวพันการเงินนะครับแปลว่าช่วงนี้ถ้าท่านใดที่อยากจะ ซื้อรถใหม่ซื้อบ้านใหม่ไม่แนะนำให้เป็นเงินสดนะเพราะดาวอริมาแวะไปเวียนมาแนะนำให้คุณแก้เคล็ดดวงชะตาโดยการเป็นลักษณะเงินผ่อนหรือเงินหมุนหรือเป็นการรีไฟแนนซ์ก็ได้แล้วแต่คุณจะสะดวกแต่เราไม่แนะนำให้ใช้เงินสดทางก้อนเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะย้ำเตือนของท่านนะครับแล้วก็ เรื่องของสุขภาพนะครับตอนนี้ดาวอริเนี่ยมาอยู่ที่เรือน กระดุมพระแล้วก็นำหน้าดวงชะตาเขาเรียกสุญญาพาหะระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนดาวอาทิตย์หมายถึงความร้อนดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงลักษณะ ของร้อนรับประทานอาหารของร้อนหรือตากแดดบ่อยๆแบบนี้จะทำให้ป่วยไข้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวร้อนลมแดด ลมความร้อนอย่างนี้นะครับไข้แดดก็ได้อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างนะครับอาจจะส่งผลกับดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนเมษายนให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการรักษาสุขภาพให้เป็นจุดดีต่อไป แต่ในเรื่องของจุดดีก็ยังคงมีอีกนะครับทิ้งท้ายอีกจุดหนึ่งคือดาวพระเสาร์ตอนนี้เนี่ยโคจรอยู่ที่มุมลาภะเป็นเรื่องของลาภผลนะครับยังคงเป็นเกษตรยาวนานต่อเนื่องนั่นแปลว่าถึงแม้การเงินตอนนี้อาจจะดูมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่เรื่องราวของลาภผลที่จะเกิดขึ้นยังคงมีอย่างต่อเนื่องอาจจะกลายเป็นสรุปสั้นๆง่ายๆคือเงินอาจจะเป็นไม่ได้มีเงินก้อนเอาไว้เก็บแต่เป็นเงินหมุนที่สามารถหมุนเวียนใช้จ่ายในกิจการหมุนเวียนในบ้านในครอบครัวยังถือว่ามีการหมุนเวียนสภาพคล่องยังเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ถึงกับฝืดเคืองเลยยังเป็นไปในจังหวะทิศทางที่สามารถผ่านพ้นอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับแต่มีจุดเรื่องของผู้ใหญ่อันนี้อาจจะต้องกังวลเอาไว้นิดหนึ่งนะครับผมก็แนะนำว่าให้พาท่านไปทำบุญนะครับในสถานที่ที่คุณได้สักการะบูชานับถือศรัทธาเพื่อความเป็นมงคลแก่ดวงชะตาของชาวราศีมีนทุกท่านนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เน้นย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดที่ไม่ทราบว่าตัวเองนั้นเป็นคนเกิดลัคนาแท้จริงใดหรือเป็นคนเกิดวันใดจริงๆนะครับระหว่างวันอาทิตย์วันจันทร์หรือวันพุธวันพฤหัสพุธกลางคืนเรามีกิจกรรมนะครับ 2 ทุ่มตรงนะครับเป็นการไลฟ์สดโดยผมจะเป็นคนตอบเองนะครับถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมกดแจ้งเตือนนะครับเวลามีกิจกรรมแบบนี้ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับรวมถึงคำถามที่ส่งเข้ามาผมจะตอบเองแบบสดๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ